เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยถึงเวลาแล้ว เพราะทุกคนต่างมากันพร้อมหน้าพร้อมตา
เอารางวัลใครริมนู้นเลยครับ
ขอเวลาสักครู่นะครับ
แต่ว่าพ่อเอง จะบอกกับเจ้าเอาไว้ก่อนนะว่าการที่พ่อนั้นตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่ง ขึ้นปกครองราชย์แทนพ่อนั้น
เอาด้านหน้าเวทีเลยครับพระเอกศรรามครับขอเวลากันสักนิดนะครับขอบคุณ พระเอกมนต์เสกด้านนู้นด้วยนะครับกราบขอบคุณนะครับ
เตรียมตัวไว้ให้ดีเลยนะลูก
ขอบคุณนี้นะครับ พระยาค่ะเสด็จแม่
วันนี้แม่เชื่อว่าลูกของแม่จะได้ครองบัลลังก์แทนเสด็จพ่อแน่นอนลูก
รับด้วยเกล้าพระ
กราบขอบคุณนะครับขอบคุณ
ให้เย็นๆนะเพคะ
เสด็จพ่อพระยาค่ะ ในครั้งนี้ กระหม่อมฉันเทวิน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของเสด็จพ่อ กระหม่อมฉันเชื่อเสมอพระยาค่ะ ไม่ว่าใคร กระหม่อมฉันเทวิน หรือว่าน้องเทวันจะได้ขึ้นครองราชย์ กระหม่อมฉันเชื่อว่าทุกคนก็ปรารถนาอยากจะให้แผ่นดินโยนกและได้เจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วพระยาค่ะเสด็จพ่อ
ถูกต้องแล้วลูก เป็นความคิดที่เหมาะสมและถูกต้องที่สุด ไม่ว่าพ่อจะตัดสินใจเลือกใครปกครองราชย์แทนพ่อ เจ้าทั้งสองคนจงจำเอาไว้ด้วยว่า เจ้านั้นเป็นลูกพ่อ พ่อรักเจ้าทั้งสองคน เท่ากันทั้งนั้น ฉะนั้นกษัตริย์ที่จะได้ขึ้นครองราชย์สืบต่อจากพ่อ พ่อจะขอมอบให้กับ องค์ราชบุตรฝ่ายขวา องค์ราชบุตรเทวินเป็นผู้ที่ขึ้นครองราชย์สืบต่อจากพ่อ
เทวินยังไงเหรอ
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ราชคู่
เสด็จพี่
เอาละสร้างความค้านให้กับราชบุตรฝ่ายซ้าย
เสด็จพ่อ
เสด็จพี่ไป
อิสราไม่ลงรีบหนีไปก่อน
ไปไม่ดู
ที่เจ้ามาทำอะไรเทวิน เทวัน เจ้ากระทำการไม่เหมาะสมและถูกต้อง พ่อจะไม่ถือโทษโกรธเคืองเจ้าเพราะฉะนั้นเจ้า
เทวัน
มากราบพระบาทเสด็จพี่ของเจ้าแล้วพ่อจะให้อภัยในการครั้งนี้
เสียใจด้วยในการครั้งนี้เสด็จพ่อรับลูกลำเอียงเพราะฉะนั้น
โดนกู
วันนี้กูเทวันจะขอขอการปฏิวัติเว้ย
เทวันกับลูก
ขอพระเจ้า
พ่อ
อ้าวเฮ้
จัดการบัลลังก์นี้
เสด็จแม่
และแล้วการสู้รบ
ห้ามน้องสิพะยาค่ะเสด็จแม่
จึงได้เกิดขึ้น
เสด็จแม่ โดนตัวนะพะยาค่ะเสด็จพ่อ
หันหัวมันทุกคน
จัดการมาลูก
เสด็จพ่อ
อ้าวเฮ้ เฮ้ย
อ๋อ เฮ้
เฮ้ย
เกิดการต่อสู้ระหว่างพี่กับน้อง
อ้าวเฮ้ย
ใครจะอยู่ใครจะตาย อ๋อเฮ้
เฮ้ย แล้วเทวินก็ได้รับความบาดเจ็บด้วย
เสด็จพ่อ มอง มอง มองเฝ้าจ้องและมอง อินทิรา เสด็จพ่อไม่อยากค่ะ มองมองมอง เลี้ยวมองหา ช่อง จะไป มองมองมองเห็นคำเฝ้าครวญครำ รำที่ไร มองจ้องจะไป มองข้างใน ไม่เห็นทางมองไป ให้ความหน้ามองทางขวา ป่ามันขวางมองซ้ายไม่เห็นทางแม่เนื้อกว้าง ทางจะไป
อยู่การระวังตัดสินใจราชบุตรเทวิน
อินทิรา เสด็จพ่อ มองหลังทางลงเหว มีปล่องเปลวเป็นเหวใหญ่ มองหน้า ทางไป มองข้างใน รังทางจรศัตรู จูไล่หลังสุดหนทางสุด ถอยถอนภาวะ สุดอาวรณ์จะรานร้อน จะรบรา อินทิรา
ไอ้ขัดจะย้อนกลับเราท้า
เสด็จพ่อไม่ยัง อินทิรา
ของเทวันก็กำลังตามมา
อยู่ไป ใครช่วยเหลือเหมือนเป็นเหยื่อเสือตามหลังมีกรรมยากอำลาสวรรค์ที่ตาขอลาตาย อยู่ไป ไรประโยชน์ศัตรูโหดสุดนี้หายเราไม่สู้ อยู่ก็อายเหมือนเคราะห์ร้ายไม่หมายรอ ไม่รังรอขอหลังเลือดพระพักเผือดจะเชือดพระสงมีคมขึ้นผ่าคอไม่อยู่ต่อขอลาตายลาพี่ป้าขอลาเจเป็นแฟนลิเกต้องเฮ หายกราบคุณนา ลาคุณนายกล่าวเพราะร้ายของสอนราม ลา ลาลาลูกต้อง ลา ตาย ลาลาลาเหมือนลูกไป ไม่ได้ กลับมา
นี่ครับ ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับพี่น้อง มอบให้กับพระเอกของเรา ยังทักทวงหาก่อนเทวิน
เสียงที่ดังมาจากไหน ท่านเป็นใครกัน
เสียงนี้ดังมาจากข้างเวทีลิเกศรราม เทวินพระองค์จะต้องตายไม่ได้ พระองค์จะต้องอยู่สู้ต่อ เปรียบเสมือนตอนนี้พระองค์กำลังมีเคราะห์ ก็ต้องระหกระเหิน ตามป่าตามเขาไปก่อน อยู่ไปอีกไม่นานจะมีเด็กดีถึงสองคน มาช่วยเหลือพระองค์ แต่ตอนนี้พระองค์จะต้องหลบหนีไปก่อน พระองค์จะต้องหลบหนีไปทางทิศบุรพา
ที่บุรพา
แล้วพระองค์จะพบเนื้อคู่ที่แท้จริง แต่การเดินทางไปครั้งนี้ ข้าพเจ้าจะขอมอบ คราบผีเสื้อทอง ให้พระองค์ได้สวมใส่ เวลาไปแสดงลิเกที่ไหนไม่ต้องเอารถไปตอนนี้น้ำเริ่มท่วมบินไปเลย
เราจะติด
ถ้าหากว่าพระองค์พร้อม
เราบินไปจะติดพายุโนรูหรือเปล่า
ไม่ไม่ติดตอนนี้จะไปแล้วไปแล้วตอนนี้ถ้าพระองค์พร้อม เตรียมรับข้าผีเสื้อทองณบัดนี้
ขอบใจท่านมากนะ โอ้โห
มาแล้วครับ
มีซุปเปอร์แมนมาส่งด้วยครับ
โอ้โห เฮ้ยเอ้ย
เออ
ตายเฮ้ย
พ่อผีเสื้อทอง ผีเสื้อ ทองแตกเนื้อหนุ่ม กำลังกระชุ่มกระชวย หากเจอสาวสวยหน้าอิ่ม จะไปกะลิม กะเหลีย จะบินไปเกาะ ดอกบุพา ที่อยู่ในป่า ในรก พวกฝูงนกเขา บินเหนือ แต่ผีเสื้อบินเตี้ย จะใส่ปีกผีเสื้อทอง เที่ยว บินมอง หา เม
อันนั้น
ีย
และแล้วราชบุตรเทวิน ก็ได้นำคราบของผีเสื้อทอง ไปสวมใส่ลองบินดูก่อนครับพี่น้อง